เอออู้ยนู่นดอกหนึ่ง โอ้โห เจอแล้วค่ะ โอ้ยเขามาแล้วสวยมากด้วย สุด สุดติงโอ้ยดูสวยมาก ยังละอ่อนมากด้วย โอ้ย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 อีดอกนึงค่ะ สวยสุดอ่ะ โอ้โหดู สวยสุดสุดสวย อันหลัง โอ้โหโอ้โห น้ำหมากอ่ะ นี่ค่ะดอกนึง โอ้โหเห็ดเรามาแล้วค่ะ เพิ่งขึ้นเลยแบบโอ้โหดูดู ว้า ยังไม่เห็นตัวนะคะ <laughs> เออนั่นจริงด้วยนะตัวมันน่ะ <laughs> นั่นตัวมันน่ะ เฮ้ย